เกมนี้นะครับจะมีพนักงานให้เราจ้างนะ เป็นพนักงานคิดเงินนะครับ ให้เรามาที่คอม จากนั้นมาที่หน้าการจัดการนะครับ แล้วก็แถบ Service แถบที่สาม ตรงนี้มันเป็นเครื่องคิดเงินนะครับ เห็นไหม ที่ใช้ ห้าสิบ สายฟ้า แล้วก็ต้องการร้านเลเวลสี่ ร้านของผมเป็นเลเวลห้าแล้วนะครับ แล้วก็มี ห้าสิบ สายฟ้าแล้ว วิธีการได้รับสายฟ้าเนี่ยให้เรามาที่ธนาคารนะครับ แบงก์ตรงเนี้ย จากนั้นกดดูโฆษณานะครับ เอาสายฟ้าได้ครั้งละสิบ ต้องเปิดเน็ตนะ เปิดเน็ตดูโฆษณา แล้วก็พอครบแล้วเนี่ยเราก็ปิดเน็ตเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาจ้างพนักงานกัน แต่นะพนักงานจะอยู่กับเราแค่ห้านาทีนะ เพราะฉะนั้นถามว่าคุ้มไหมนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยสะดวกกดเนี่ยนะครับ ก็คุ้มอยู่ ใช้ ห้าสิบ สายฟ้านะครับ ดูโฆษณา ห้า ครั้ง เอา ห้าสิบ สายฟ้ามาจ้างพนักงาน แต่แนะนำจ้างตอนของเยอะๆแล้วกันนะครับ